วันนี้จะพูดในส่วนของคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็อยากจะต่อยอดอยากที่จะปรับจิตตัวเองจากที่ตกตกอยู่รู้สึกว่าเออน้องโคทำร้ายเนี่ยให้คุณกลับมาอยู่เหนือความรู้สึกของคุณเองและใช้สติในการนำทางใช้ปัญญาในการนำทางสู่แสงสว่างของธุรกิจของคุณและตัวคุณเองเนาะทุกอย่างล้วนแล้วแต่มาจากคุณถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการนี้ขึ้นมาได้คุณก็ประกอบต่อไปได้ขอแค่คุณมีจิตที่สมบูรณ์และพร้อมที่จะเดินทางจริงๆทุกอย่างมันมีทางออกหมดนะคะมันไม่มีทางตันเนาะมีทางเดียวก็คือทางที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแค่คุณเลือกแค่นั้นเอง อันนี้เห็นไหมขาด passion ในการทำงานมีเป้าหมายชัดแต่ไม่ลงมือทำไม่เข้าใจตัวเองและคิดว่าตัวเองไม่ได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างแท้จริง การที่คุณไม่มี passion หรือว่าคุณไม่มีแรงในการลงมือทำไม่เข้าใจตัวเองเห็นไหมคะทุกอย่างมันดูแบบพลังงานแบบมันมันจะหมดแล้วอ่ะแบบไม่มีแรงแล้วหมดไฟแล้วทำไงดีไฟหมดเพราะว่าความสุขคุณหมดสุขหมดเพราะว่าคุณไม่รู้คุณทำเพื่อที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้ด้วยสิ่งที่เราไม่ต้องการจะทำอยู่แล้วมันไม่ใช่ความเป็นเราอะเราอาจจะทำเพื่อคนนี้อยากให้เราทำแต่จริงๆเราไม่รู้สึกดีกับมันเราไม่ได้อยากจะประสบชีวิตแบบนี้มันเลยทำให้เราไม่พอใจทำให้เรารู้สึกแย่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณกลับไปที่ต้นตอที่คุณจะทำคุณทำเพื่ออะไรให้สร้าง inspiration ของคุณให้ชัดว่าเอ้ยคุณจะทำเพื่ออะไรกันแน่ถ้าคุณรู้ลึกในเพื่อของคุณในสิ่งที่คุณจะทำจริงๆในชีวิตของคุณเนี่ยแรงดลใจมันจะเกิดเมื่อแรงดลใจมันเกิดคุณทำทันทีเนี่ยทุกอย่างมันจะ flow ไง พี่คงสอนว่าทำยังไงให้เปลี่ยนคนใกล้ตัวให้เลิกดูข่าวลบๆเราเปลี่ยนใครไม่ได้ค่ะนี่คือสัจธรรมความจริง เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองอะบางเรื่องเรายังเปลี่ยนไม่ได้เลยเราไม่ต้องอยากจะเปลี่ยนใครหรอกค่ะเราก็แค่ปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็นและเราจงเป็นในแบบที่เราเป็นอย่างเช่นเราไม่ดูข่าวลบเราก็แค่ไม่ดูถ้าเขาดูอยู่เสียงดังคุณก็แค่เดินออกมาหรือไม่ก็ใส่หูฟังและฟังข่าวดีๆของคุณง่ายๆให้คุณเป็นแสงสว่างให้เป็นแบบอย่างความเบิกบานว่าเบิกบานเป็นยังไงเวลาดูข่าวดีแล้วชีวิตเป็นยังไงเป็นให้เขาเห็นอย่ามัวแต่พูดสั่งเขาให้เลิกทำไม่วันใดก็วันหนึ่งเขาจะเริ่มเอ๊ะเป็นไรอะทำไมเธอดูคนมีความสุขจังอะเธอทำอะไรหรอ วันนั้นคุณก็อ้าปากพูดทีนึงก็ได้ว่าอ๋อเรียนสายทำความจริง Show don't tell อย่าพูดมากเอาเวลามาทำดีกว่าเอาเวลาปฏิบัติตัวเองเอาเวลามาฝึกตนให้เป็นแบบอย่างให้เป็นหลักฐานแรงบันดาลใจให้เป็น inspire ให้กับเขาโอเคไหมคะ คนนี้บอกว่าขายเสื้อผ้าปัญหาเขาคือเขาใช้เวลาทำงานเยอะเกินไปเศรษฐกิจย่ำแย่หาเงินยากโอ้โหจบเลยอันดับแรกนะคุณต้องเริ่มเปลี่ยน flow ใหม่เริ่มเปลี่ยนพลังงานที่ส่งคลื่นจากสมองใหม่โดยใช้ อาร์ เอ เอส ใหม่ใช่ไหมคือจิตตั้งต้นคุณจะมองเห็นในสิ่งที่คุณมองหาเสมอคุณเห็นเศรษฐกิจย่ำแย่หมายความว่าระบบ อาร์ เอ เอส ถูกกรองของแย่ให้คุณแล้วถ้าวันนี้คุณมองแต่แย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 ่คุณมองแต่จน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 คุณมองแต่เศรษฐกิจย่ำย่ำแย่แย่อะไรพวกนี้คุณจะเอาแรงจากที่ไหนคะมาเดินคุณจะเอาเวลาที่ไหนแบบมาพัฒนาตัวเองอะเพราะว่ากำลังมองของแย่อยู่เอาเวลาที่คนอื่นกำลังจิตตกเอาเวลานั้นพัฒนาตัวเองและยกตัวเองขึ้นเพื่อที่จะยกระดับคนอื่นเช่นกัน เปิดร้านกาแฟเล็กๆ รายได้ไม่สม่ำเสมอ รายรับไม่พอ รายจ่าย ไม่สามารถขึ้นราคาสินค้าได้เนื่องจากอยู่ชนบท ถ้าในกรณีนี้เนี่ยจุดประสงค์คุณคืออะไรสมมติจุดประสงค์คุณคือต้องการเพิ่มราคาสินค้าใช่ไหม แต่ว่าคิดไปเองว่าเพิ่มไม่ได้เพราะอยู่ในชนบท คุณอย่าเพิ่งตัดสินสิว่าอยู่ในชนบท มันไม่มีคนที่สามารถจ่ายราคาสูงได้ มันมี มันต้องมีอ่ะ เปลี่ยนไมล์ความคิดคุณอ่ะจำกัดเกินไป จำกัดจำเขี่ย เปิดกว้างในความคิดหน่อย พาความคิดหรือจิตตัวเองไปวางอยู่ในพื้นที่แห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ เมื่อจิตคุณอยู่ในพื้นที่แห่งความเหลือเฟือ ที่ที่คุณเหยียบทุกอย่างเหลือเฟือหมดถึงคุณจะอยู่ในที่ชนบท แต่มันไม่ได้หมายความว่าคนที่นั่นไม่มีเงิน หรือคนที่นั่นไม่เหลือเฟือ มันมีคนที่เหลือเฟือ หมายความว่าคุณสามารถทำสินค้าเพิ่มได้ บวกบริการเพิ่ม มันมีคนยอมจ่ายราคาสูงอยู่แล้ว โอเคไหม มีคนรวยตั้งหลายคนที่มาจากชนบท เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มจากจิตคุณก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายโดยการที่ทำสินค้าที่มันเพิ่ม value ขึ้นไป ถ้าคุณให้คุณค่าต่อโลก คุณก็ได้รับมูลค่า ยิ่งคุณค่าคุณมากเท่าไหร่ มูลค่าคุณก็มากเท่านั้น คุณอาจจะคิดว่าคุณขายกาแฟ แต่จริงๆอ่ะ คุณขายได้มากกว่ากาแฟคือประสบการณ์ พี่ควรเริ่มต้นยังไงดีคะ มีสินค้าเครื่องประดับสบู่สมุนไพร เริ่มต้นจากพี่อ่ะอินกับอะไรที่สุด ฉันทำมันทุกวัน ฉันอินกับมันทุกครั้งเลย นั่นน่ะเวลาเราหลงไหลหลงรักในอะไร เอานั้นมาทำก่อน มันจะไปเร็วนะคะ เราจะก้าวข้ามความเสียดายได้อย่างไรคะ อันดับแรกเลยนะ ถ้าเป็นกวาง สมมติกวางเสียดายอะไรสักอย่างหนึ่ง กวางแค่ถามตัวเองว่า เออ แล้วสุดท้ายกวางเอามันไปได้ไหม เนี่ยแหละจบ กวางใช้วิธีนี้จบเลย นั่งมองมันซะหน่อย ฉันเสียดายเธอ เพราะอะไร ฉันมีความผูกพันกับเธอ ฉันรักเธอ แต่สุดท้ายแล้ว ฉันกับเธอก็ต้องจากกันอยู่ดี งั้นก็วันนี้ก็บ๊ายบายต่อกันแล้วกัน ความจริงสุดท้ายคือเราก็ต้องจากกันอยู่ดี หมายความว่าจากวันนี้ก็ยังดีกว่า เพราะว่าเรารู้ตัวอยู่ เราเห็นว่าเออ ก็ตอนนี้มันไปแล้ว ก็แค่สร้างสิ่งใหม่ ก็แค่ทำใหม่ก็ได้